สวัสดีครับ สวัสดีครับ บอกกันคือเก่าครับครับช่องคนมักซิด มื้อนี้มากินปลาครับกินปลาหน้าพยาบาลเพิ่นกำลังฮือไม้อยู่นี่ ครับ มาสารพยาบาลปลูกไม้ไว้นำ แต่ก็บ่อยู่คือเก่าครับ
คนบ่ได้ดอก
สู่คนบ่ได้ถือไปปานใดก็เอาบ่อยู่
อย่าให้เขาเห็นหน้ามึงหลายเด้อนะ
ครับผม เมื่อวานนี่ก็ไปกินปลากันครับแต่บ่ได้ปลา ครับเลยได้ต่อยมะขามมากินให้เบิ่งเมื่อวานนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้สิได้บ่ ตำขาบ่ เราจะโตเหมือนนี้เราจะโต บ่ ครับตอนนี้ก็ฮือไม้ เรียบร้อยแล้วครับ
เขาไม่แหละปลาเขาโยนปลา
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ได้แล้วครับ ปลาคอครับปลาคอ ใครก็สาเสียวุฒิร้ายครับพี่น้องเอ้ย วานจนหันหบถึงวันนี้ ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ สามตัวแล้วครับเมื่อนี้ เนี่ยมันขอนอยู่นี่คือว่าเลยเนาะ เดี๋ยวว่าได้บ่ถือแล้วบัดนี้ ลงน้ำนี่ต้องสูบยาน้ำเนาะแก้หนาวบ่ ปลาคอครับ โอ้ไฟลุกแห้งครับ ออกขึ้นมาในแหปลดยากขนาดเลย อะไรบทคือข้างสั่นหยบๆเลยเยอะนี่ แหมันขี่หินเลยจ้ะ ก่อนมันสิเขาห้อยตีนวะ
ตอนนี้เขาเฮงเอาหัวลง
อยู่ใต้มันบ่หนาวเด้ ใหญ่ปะ พอดีขี่แซ่บปะ เอาครับหมดแล้วครับ ดากพ่องเลย ดากเงื่องแล้ววันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยตัวนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยซองยังก็ดีบอกเขานำเนี่ย สองคนหาอยู่หากิน เขาฟังเลย จวดเลย พันป้องพันป้องครับพันป้อง สุดยอดครับ ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ หมดอีกแล้วพี่น้องหมดอีกแล้ว ดากเงื้องอีกแล้ว
จะสูบไปเงาพระเจ้า
เอาละครับเอาแล้วดากเงื้องอีกแล้ว
ตัวเท่าไหร่ โอ้โหพูดนะคะ
แต่รุ่นสวยๆพี่น้องเอ้ย
เอา คนพบได้สิตาย
เผาพี่น้องเผา บรรยากาศร่มเย็นๆครับ เผาปลาคอครับ
ฮะ เรื่องไหน
หากินจีปลาพี่น้อง
จีปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาคอครับตัวสวยๆครับงามๆ พี่น้องเอ้ย นะครับคุณงุ่มก็งุ่มอยู่ครับ จีกับจีถาเพื่อนพี่น้อง มาเด้อครับเด้อลมเย็นๆอากาศดีๆ อากาศดีครับ
เอา
มันแซ่บหน้า
พยาบาล ตัวปักตีนใหญ่เบิ่งเลยได้ตีน
บ่บ่เมียเมียอยู่บ้าน
สามแผลพี่น้องซะเข้าใจจาน
เมียอยู่บ้านกี่ขี่กระช้างมันบ่
อืม
เผาปลาครับพี่น้อง
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ปลา
ไอ้เค้กอยู่หน้าเฮ้ยผู้ใด
ผมว่าก่อน นี่ เราอยู่ตรงก็มี
โอ้
ดูเด้อ
ของต้องอันของไม้แล้วเหรอบ่
จีปลาพี่น้อง
บ่เดี๋ยวว่าจะของเฮาก่อน
แซ่บ
ลงโลด
ลงรถ
นะครับ
เอาต้องไปนะ ตายเลย นอนสูง
สุกแล้วสม
อยู่นี่กินอย่างเดียว มวนอย่างเดียว กินคนบ่อนเด่น
เอาแหขึ้นมาคนอาวุธ คน คนบ่กินบ่เล่นเขาก็ดีไปอย่าง
เผาปลาเผาปลาพี่น้องเผาปลา
เขาก็มีคือกัน
มีเขาบ่คิดว่าอะไรเขาไม่มีความสุขเลยค่ะ ความสุขคืออะไร
ความสุขเขาก็วัดกันบ่ได้คือเก่า
วัดได้
ความสุขความสุข
วัดได้
สุดท้ายเขากินของคือกัน
วัดได้เด้อ ความสุขไปบ่เหลือ
ขอในเด้อพ่อใหญ่
มัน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 อะไรมันอยู่
อาแม่
ไปต้ม
พี่น้อง
ตายเอง ถูกห่วงยังจะฟ้องตาย
แซ่บบ่ คัก เอาถิ่มแฮน่ะโมมาน
ว่าอะไร เอาแหถิ่มซะตัว ไม่ตุ่มบ่มีแล้วบ่ ถ้าจะเก่าไปตูมแล้วห้องประกอบ
บ่มีแล้วผมหายาก
อย่าง
ตัวเดียว
โอ้ขอเจ้านี้ ขอเจ้านั่นเด้เจ้ายังหลายตัว
<laughs> คนละตัวน้ำผัก
ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กินปลาสาพ่อใหญ่บ้านครับ ผลงานครับ ปลาคอหาหกตัวครับ กับตัวใหญ่สองครับ เผากินกลางกองไฟครับเลยบรรยากาศครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้